สวัสดีค่ะ สวัสดี FC อู่ MP ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมเลยนะคะ วันนี้พามาชมสุดหล่อของทางร้านนะคะ แต่งเสร็จใหม่พร้อมใช้งานนะคะ เป็นเครื่อง Hino Mega 500 นะคะ เครื่อง JO7E 210 แรงนะคะ เป็นเครื่อง 5 สูบความเร็วค่ะรุ่นนี้ แปลงหน้าเป็นหน้า Dominator นะคะ ชุดแต่งจัดเต็มเลย เดี๋ยวจะพาไปชมสเปครอบๆตัวรถนะคะ ถ้าท่านใดอยากสนใจอยากได้ไปไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นรุ่นไหนสเปคไหนสามารถสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะพิกัดอูอยู่ทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0610920037 หรือจะเป็นเบอร์ตามป้ายนั้นเลยก็ได้นะคะ ลูกค้า สเปคของคันนี้นะคะ เป็นกระบะยาว3เมตร80ระแนง3ไม้ดั้ม4ตันนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นลายไทเทนะคะ ยางเป็นยางขนาด 8.25 นะคะ เปลี่ยนใหม่ 6 เส้นนะคะ กรองดักน้ำทางร้านใส่ให้นะคะแหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มนะคะ ทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังนะคะ ของเหลวทางร้านเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนหรือว่าเป็นสไตล์ไหนสามารถสอบถามพูดคุยแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ กันหมาก็จะเป็นกันหมาเลดนะคะ ลูกค้าท่อเป็นท่อ S ท่อเลดอ่ะค่ะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในตัวรถนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นหัวแคปนะคะ ภายในทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้เบาะทางร้านหุ้มใหม่นะคะ ทั้งเบาะแคปแล้วก็เบาะคู่หน้านะคะ แถมฟรีหุ้มเกียร์หุ้มพวงมาลัยแล้วก็จะมีแถมฟรีจอ Android นะคะ เชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในอีกฝั่งนะคะ สุดหล่อของเรานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อพูดคุยกันได้นะคะ
ติดตามเลยเลยนี่ เห็นท่านนั้นงาม
สวยๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0610920037 นะคะ พิกัดอูนะคะ อยู่ทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วพบกันที่อู่นะคะ สวัสดีค่ะ